ก๋านใช้ชีวิตปกติของเฮาในช่วงนี้ต้องเป๋นวิถีใหม่ New
New Normal เนาะ หน้ากากอนามัยบ่ดีลืม ล้างมือ ไทยชนะ หมอชนะ
เราชนะก็ไปทบทวนสิทธิ์
เราชนะก็ไปทบทวนสิทธิ์กั๋นนะเจ้า เนาะ
เจ้า อ่ะ เดี๋ยวเฮาไปติดต่อกั๋นแหมนึ่งเรื่อง ผู้ชม ตระหนักแต่ไม่ตระหนก ในเรื่องของหมอกควัน
เจ้า
ตี้บางคนเนี่ยแหงนมองท้องฟ้าต๋อนนี้ มันเริ่มขมุกขมัว
หมอกหรือควัน
ใจ้ อาจจะเป๋นควันกั๋นโตย เฮาต้องเฝ้าระวังกั๋นโตยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปติดต๋ามกั๋นก่อน รู้ทันสู้ฝุ่นควันไฟป่าเจ้า คงจะต้องมีก๋านติดต๋ามกั๋นโตยนะเจ้าผู้ชม และตี้สำคัญดูแลสุขภาพของตั๋วเก่าโตยก๋านสวมใส่หน้ากากก็ป้องกั๋นกั๋นได้ตึงหมดในช่วงนี้นะเจ้า
เจ้า แม่นเจ้า
มาดูกั๋นตี้จังหวัดเจียงฮายกั๋นหน่อยเจ้า ตี้จังหวัดเจียงฮายเองเปิ้นมีก๋านจัดก๋านแข่งขันกีฬายิงปืนรณยุทธเจียงฮาย รายได้สมทบก๋องทุนแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าเจ้า ตี้สนามยิงปืนรณยุทธค่ายเม็งรายมหาราช กองพันตี้ 3 กรมทหารราบตี้ 17 อำเภอเมืองเจียงฮาย มีก๋านจัดก๋านแข่งขันยิงปืนเพื่อนำรายได้ส่วนนึ่งเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ชม ไปสนับสนุนก๋านขับเคลื่อนมาตรก๋านในก๋านป้องกั๋นแล้วก็แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าของจังหวัดเจียงฮาย เตื้อนี้เองก็มีผู้ลงทะเบียนร่วมก๋านแข่งขันเนี่ย 200 คน โดยนักกีฬากู้คนก็ผ่านก๋านคัดกรอง ตรวจจากทีมปฏิบัติก๋านค้นหาเชิงรุกของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงฮายตึงหมดแล้วนะเจ้า
เจ้า ตางด้านของป้อเมืองเจียงฮาย อย่างนายประจน ประสกุล เจ้า เปิ้นบอกว่าจังหวัดเจียงฮายเองมีก๋านจัดกิจกรรมด้านกีฬา ปี๋นี้เป๋นปี๋ตี้ 2 แล้วนะเจ้า ซึ่งได้มีก๋านจัดแข่งขันกอล์ฟ แล้วก็ก๋านแข่งขันยิงปืนรณยุทธ ก๋านแข่งขันวิ่ง แล้วก็ปั่นเพื่อลมหายใจ๋ของคนเจียงฮาย ก๋านจัดกิจกรรมตึงหมดเนี่ย เพื่อจะนำรายได้เข้าสู่ก๋องทุน เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า ในพื้นตี้ 18 อำเภอของจังหวัดเจียงฮายเจ้า นอกเหนือจากเงินงบประมาณของตางราชก๋าน ซึ่งตี้ผ่านมาเปิ้นบอกว่าได้ใจ๊เงินก๋องทุนจ้วยเหลือจัดก๋ำลังพล ในก๋านร่วมลาดตระเวนป้องปรามเฝ้าระวังก๋านจุดไฟเผาป่า รวมถึงเข้าไปดับไฟในป่า ส่งผลทำหื้อปี๋ 63 ตี้ผ่านมา เกิดจุดความฮ้อนลดลงถึง 50% เลยนะเจ้า แล้วก็มีก้าน้อยตี้สุด ถ้าเทียบกับเก้าจังหวัดภาคเหนือของเฮาเจ้า
เจ้า จัดเหมาะเลยสำหรับกิจกรรมตี้เปิ้นจัดขึ้น เปิ้นบอกว่านอกจากนี้ยังเป๋นกิจกรรมสนับสนุนหื้อเมืองเจียงฮายเป๋นเมืองกีฬา และเมืองศิลปะจากกลุ่มศิลปินจาวเจียงฮายโตยเจ้า แล้วก็อยากจะหื้อก๋านช่วยเหลือสนับสนุน ตี้หมู่ศิลปินเนี่ยเปิ้นก็จ้วยกั๋นออกแบบเหรียญรางวัลหื้อสวยงามกู้เตื้อเลยนะเจ้า แล้วก็ยังได้ฮับก๋านชื่นชมด้วยความภาคภูมิใจ๋จากจาวเจียงฮาย แล้วก็ปี้น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ ต่างชาติเปิ้นก็ชื่นชมมาตวยเหมือนกั๋นนะเจ้า เจียงฮายเปิ้นเหมาะ เปิ้นบอกว่านอกจากเมืองของศิลปินแล้ว เจ้า เปิ้นอยากหื้อเป๋นเมืองกีฬาตวยเนี่ย
บรรยากาศดี สาวงามตวยนะเจ้า เจียงฮาย
คุณสมัชยาเป๋นคนตี้ไหน
เจียงฮายเจ้า
ดีก่อเจ้า เหมาะเลยเนาะ
เหมาะเลยนะเจ้า เป๋นแหมนึ่งกิจกรรมนอกจาก
สาวงาม
เจียงฮาย ได้เรื่องของก๋านกีฬาแล้ว ยังได้สมทบทุนจ้วยในเรื่องของหมอกควันไฟป่ากั๋นตวยนะเจ้า